จบรักกรีน อัษฎาพร สูญ ยี่สิบ ล้านฟรีๆ อาณาจักรหรูเคลลี่ หย่าขาดวัย ห้าสิบสอง ปี ซุ่มปลูกต้นรักตระกูลร้อยล้าน ดองแซมยุรนันท์ มีกินมีใช้เลยอื้อยันลูกหลาน หากย้อนกลับไปเป็นประเด็นร้อนสุดๆ ก็ช่วงที่คบกับนางเอกสาวกรีน อัษฎาพร ที่มีอายุห่างกันถึง ยี่สิบ ปี และครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ปลื้ม เลยมาถึงจุดอื้อฉาว คุณพ่อกรีนร่อนจดหมายถึงผู้จัดละครและต้นสังกัดของลูกสาว และกล่าวหาเคลลี่ในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยว ฝั่งเคลลี่ก็ฟ้องคุณพ่อของกรีนในข้อหาหมิ่นประมาท ทำให้เสียหาย ขณะที่กรีนก็โดนกระแสวิจารณ์มากมาย แต่สุดท้ายก็มีการถอนฟ้องและขอขมากัน ผ่านมา สี่ ปี เคลลี่กรีนก็ปิดฉากรัก แต่ยังเหลือความเป็นพี่น้อง หลังเป็นโสดมาพักใหญ่ เคลลี่มาปลูกต้นรักใหม่กับนักแสดงรุ่นน้องอายุห่าง ยี่สิบสอง ปี นายชนุชตาสุขสันต์ สาวงามจากเวทีประกวด เลไอดอลเซิร์ช สองพันสิบสอง และมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบสาม ได้เข้ารอบ สิบเจ็ด คนสุดท้าย พ่วงตำแหน่งขวัญใจช่างภาพ และเวที มิสเอิร์ธไทยแลนด์ สองพันสิบสาม ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากเวทีประกวด นายก้าวสู่วงการแสดงเต็มตัว ซึ่งเปิดตัวด้วยละครพื้นบ้านทางช่องเจ็ด อาทิ แก้วหน้าม้า เทพสามฤดู ทั้งสองคนรู้จักกันในงานวันเกิดของเพื่อน พอได้คุยกันและรู้ว่าเป็นนักแสดงช่องเจ็ดเหมือนกัน เลยกลายเป็นต่อยอดความสัมพันธ์ และยอมรับว่ากำลังศึกษากันอยู่ สาม ปี กับการดูใจเคลลี่มั่นใจว่านายคือคนที่อยากใช้ชีวิตด้วย เลยเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานขณะไปเที่ยวที่แอฟริกาใต้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าพิธีแต่งงานกัน ชีวิตคู่สองปีของเคลลี่นายที่สาดความหวานกันอยู่บ่อยๆ แต่จู่ๆชาวเน็ตเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีรูปคู่ใน ไอ จี แถมวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาโมเมนต์หวานๆที่เคยมีก็หายไป ขณะเดียวกันก็เริ่มมีข่าวแพมออกมาว่าทั้งคู่เตียงหัก และก่อนที่ประเด็นจะแตกไปกันใหญ่ เคลลี่ออกมาแถลงข่าวยอมรับก่อนว่าเป็นความจริง โดยห่างกับภรรยามาสามเดือนแล้ว สาเหตุด้วยเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ผมกับน้องนายได้แยกทางกัน อยู่ด้วยกันทุกวันมันก็จะมีเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน หรืออาจจะมีด้วยเรื่องของช่องว่างระหว่างอายุ ก่อนจะตัดสินใจแยกทางได้พยายามปรับจูนกันแล้ว โดยมีข่าวลือว่าเจ้าตัวทุ่มหนักงานวิวาห์ถึง ยี่สิบ ล้าน ก่อนสิ้นสุดทางรัก และล่าสุดหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เคลลี่ ธนะพัฒน์ เผยชีวิตรักแฟนสาวนอกวงการ พลอย อายุห่างกัน สิบ ปี แต่ไร้อุปสรรค ล่าสุดฉลองคบหาดูใจ เก้า เดือน สวมแหวนมั่นแฟนสาวเรียบร้อยแล้ว หวานจนน้ำตาเรียกพี่เลยทีเดียว สำหรับพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ เคลลี่ ธนะพัฒน์ ที่ล่าสุดก็ได้ออกมาสานต่อตำนานเจ้าพ่อกินเด็กแบบหวานฉ่ำสุดๆ ด้วยการไปร่วมพูดคุยในรายการโต๊ะหนูแหม่ม โดยมีหนูแหม่มสุริวิภารับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ อัปเดตชีวิตรักกับแฟนสาวนอกวงการ พลอยพลอยไพลิน ญาตินักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแซมยุรนันท์ อายุห่างกันถึง สิบ ปี ที่ตอนนี้ก็คบหาดูใจกันเกือบ สอง ปีแล้ว ทั้งนี้ในช่วงต้นของรายการ หนูแหม่มก็ได้ยิงคำถามพูดถึงตำนานชอบกินเด็ก ซึ่งหนุ่มเคลลี่ยอมรับว่าแฟนของตนที่ผ่านมาก็เด็กกว่าทุกคน เพราะตนแก่แล้ว ถ้าจะมาหาแบบคนอายุเท่ากัน เขาก็มีครอบครัวกันไปหมดแล้ว ถามว่าคบเด็กกว่าเจออุปสรรคไหม ก็มีบ้างแต่ไม่ใช่ทุกครั้ง มองว่าเป็นทุกช่วงชีวิตการเติบโตมากกว่า ด้วยความที่ตนโตที่อเมริกา เลยถูกปลูกฝังให้มีความคิดแบบคนอเมริกัน ที่ต้องตรงไปตรงมา ไม่พอใจก็พูดตรงๆ